เอาสบายดีคือเก้าทุกคนกับบรรยากาศเงีเช้าๆนะส้วงนี้กับบอกเลยทุกคนเลยกับสวงเขาระยะฤดูแามนหนาวนะวันนี้บาวทองสีได้อาหารจากธรมรมชาติมาทุกคนก็คือปีโก้เอามาเนนใส่กับไข่นะแต่ก็มีมาขือพวงน้ำทุกคนไปเบิ้งน้ำกันนะกับจากแซบไมแซบกับเบิ้งน้ำกันอนะไรแหละบาร์ีนะ เขาให้ทุกคนเลยนี่มาบุกบ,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 บผมจะตรวจโอ้นี่สีทุกคนนี่อันนี้คือปีโก้ป่าทุกคนนลยนี่อันนี้บาตรองสีเอามาจากภูเขานะมีมักแขงเมื่อนี้เขาชิต้ม แะกระเอ็ดลาบกับไข่ทุกคนกับไข่ไก่นะประมาณนี้แหละทุกคนเนะี่ยเขาไหม้นี่หอมเลยทุกคนเนะีย อ้าวไข่ไดิเนาะอืมอัน,นี้แม่มันมีแตะบอโอ้เน,นี่ยปีโกยใช้ไข่มือนถูกเลย โอ้เปิดยคักเลยทุกคนนี่นะตักนางปลามันหยินแล้วเขาจะมาผักพัก,พ,กพักแล้วเขาจะต่ำทุกคนเลยอันนี้ไค่ไกลไ้เลยทุกคนนี่มะเขือตัวนี้เขาจะแกะเอาตัวที่มันอ่อ,อนๆแบบนี้แล้วเขาจะมาซอยนะ เราจะเนนสกครง่ายๆเลยด้ทุกคนเอ้ luôn lên Đồng lên nó đó luôn lên cả đây ừ. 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 mà tầm cái nó tầm nên nên con say yên cái tiếng nó Lâm vô đây Ủa rồi này มีเศษนะฮะค้งง่ายอ่ออาเลยทุคน,นนะวันนี้ฮักกะรีพออะไรวะโอ้อลังการท่นะอลาบไข่นี่นีนี่อืมเล็บร้อยทุคนนี่มาโอ้อยันชิลายอยู่ทุกคนนะ เลยนี่นะโอ้ท oh, ุกนเลยอันนี้กุง้งนะนี่กุ้งน้ำเสียทุกคนเลยโอ้อ่าทางแม่ลุนี่เป็นตาก,กุ้งมากทุกคนเลยโอ้ oh. กุ้งน้ำเสียนี่เสียบางเฮงนี่กล้ามมันจะง่ายทุกคนนะสังเกตนะนี่นี่นี่นเลวลาเรากินดิบนี่ขึ้นกับผู้มมากแต่ทุกคนเลยแต่ครับรับบ้าทงสีนี่บ้มักกล้ามมันง่ายเท่าสี่อ่ากอยดิบนี่บ้าทองสีจะปิดอ่ะไร กามันพอเวลาวเรายำไอ้กรอบกรอบนะอ,อ่ะกุ้งนะทุกคนตัวนี้ก็มนูมนันนี้ก็หลากหลายนะแบบธรรมชาติ คนใดนีน่ทุ้งทุ้งธรรมชาติไงตัวนี้ทุ้งเอาจากเซ่บังเหงมากมดเลยเอาแบบธรรมชาติง่ายๆนะดินมันนี่นหมดเล เอาจะใส่ขิงนยนะทุกคนนี่มีมะขามตัวนี้พักเทมทุกคนมีมะขามเลยมะขามคน,คนก้อนเลยนะทุกคนเอาใส่นี่อือาแยมอ้ามาหุงมำหุงซุกนะทุกคนนะ นี่แบบจุดจวดเลยจุดจวดจุดจวดเลย

แค่ผิดเท่าเทิ่มเป็นเดินแล้วไม่ได้กินข้าวกับลูกกับเจ้าทนะั้งนันกำลังจะว่าไปปฏิบัติหน้าที่นะ ไม่ไปต้องสีไปพูดเข้าถูกแนละ้วในจะว่าเข้าผู้อนนนะันนี้ไม่ใช่แล้วนะวันนี้ไปต้องสีเลยปฏิบัตินาทีเอาลูก นินนะ้่มทุกคนไม่ใช่แมวก็ต้องฉี่อยู่ป้าเป็นเดินทุกคนเะนี่ยไม่มีโอกาสไป่นะเลยมาพูดเขาชอยนี่ เดยทุกคนอันนี้คืออ่อกุ้งนะอันนี้คือเนนไข่ใส่กับปีโกยแต่ก็มีมะเขือพวงนำ้ำทุกคนนี่อันนี้กะสมาชิกทหารบระทองซีเองทุกคนในนี่ก็มีสามคนทุกคนเลยนี่แหละทุกคนเลยโดนดน,ดนมายามลุนะก็มีความสุขทุกคนเลย มาเดอ้อทุกคนเดอ้อ FC ทุกคนมากินข้าวนำกันเดอ้อกับบรรมากันยมเส้าๆมากินข้าวเส้าทุกคนเน้นไข่ใส่ปีโกโ้ทุกคนแล้วก็มีมะเขือพวงนำ้ำรสชาิเป็นหอมหอม,ม,ม,มันมันมันมีขึ้นไข่ไไเอามาทุกคน แซบบอกกินข้าวนะ่งใอ๋อเอาสบายดี FC ดูสบายดีทุกคนเออได้อันเตัอน,นั่นนี่มิน่าดิสบายดีทุกคนเออนี่คือลูกสาวบ้านตรงสีส่ทุกคนกับลูกชายนะ